สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Cat is Slick นะครับวันนี้ ผมก็จะมาบอกวิธีการ แต่งรถนะครับ แบบไม่ต้องลง mod TXD หรือไม่ต้องลง mod pack อะไรทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมา บอกเลยนะฮะว่ามีรถคันไหนบ้างนะครับ ที่มันแต่งลายได้นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีเมนูแต่งรถนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนในคลิปหน้านะครับ สอนลง mod ในคลิปหน้านะฮะ โอเคครับ ให้กดเลื่อนลงมาเลยครับ เข้าไปอันที่สองนะครับ กดตรงกลางนี้นะครับ ให้เราไม่ต้องเลื่อนมาด้านนี้ครับ ไม่ต้องเลื่อนตัวนี้นะครับ ให้เลื่อนตัวนี้นะฮะโอเคครับ เลื่อนไปเลยนะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ให้เราเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ มันจะมี เฮลิคอปเตอร์อยู่อันนึงนะครับ แล้วก็ให้เลื่อนอีก จะมีอันนี้นะครับที่แต่งได้นะครับ ที่แต่งลายได้นะครับ จะมีอันนี้นะครับ จะมีคันนี้แล้วก็คันนี้ คันนี้ คันนี้ คันนี้นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ จะมีแค่นี้นะครับ ที่มันสามารถแต่งลายได้นะครับ ให้คุณเลือกมาอันไหนก็ได้นะครับ ในสีคันนี้ผมจะเป็นอันนี้นะครับ ผมจะเลือกเป็นอันนี้แทนนะครับ นี่นะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนคีโอลงมานะครับ แล้วก็ให้กดไปที่อันสุดท้ายเลยนะครับ นี่นะครับ วันนี้จะไปอย่างเร็วเลยนะครับ จากนั้นให้เรามาที่อันนี้นะครับ อันแรกเลยนะครับ อันที่สองครับ นี่นะครับ คุณสามารถแต่งอะไรได้แต่งหมดแต่งให้หมดทุกคันเลยก็ยังได้เลยนะครับ นี่นะครับ จะเลือก แต่งแบบไหนก็ได้นะครับ โอเคนะครับ เราจะไม่รีบนะครับ เราจะไปทีละอันเลยนะฮะ เราจะไปทีละอย่างกันนะครับ หรือใครจะเลือกแต่งแบบผมเลยก็ยังได้นะครับ นี่นะครับ สังเกตดูให้ดีๆนะครับ มันจะขึ้นมาทีละอย่างเลยนะฮะ นี่นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ไม่ต้องลง mod TXD ไม่ต้องลง mod pack อะไรทั้งนั้นเลยนะครับ แค่เป็นรถธรรมดานะครับ แล้วก็มี mod เมนูแต่งรถแบบนี้นะครับ ถ้าใครมีแล้วก็ จะทำตามผมเลยก็ยังได้นะครับ อันนี้ผมก็ไปเพิ่งเจอมานะครับ ตอนแรกผมยังไม่รู้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ จะไปอย่างเร็วเลยนะครับ นี่นะครับได้แล้วนะครับ สภาพรถมันก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็แชทใต้คลิปมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ